ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปด้วยชอบและประกอบด้วยธรรมแล้วเนี่ยขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จนะครับ อยู่ดีมีสุขอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ครับวันนี้ก็ขอโอกาสวันนี้ได้พบปะพูดคุยและก็ขอโอกาสเปิดตัวนะครับ มีสิ่งใดให้นายอำเภอรับใช้อย่าได้เกรงใจนะครับ ผมเองนั้นยินดีที่จะรับฟังปัญหายินดีที่จะลงมาดูแลแก้ไข ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกเรื่องครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
ทางเถานังตัวแทนมีอะไรที่จะกล่าวกับ พ่อแม่พี่น้องชาวแล้วก็ท่านนายอำเภอครับ ขอเรียนเชิญครับเฮียบุญชัยครับ
ครับกราบเรียนท่านท่านนายอำเภอหล่มสักนะครับ ท่านนายกเทศบาลนายกิติผู้ช่วย และท่านผู้กำกับนะครับ ในฐานะที่เป็นตัวแทนของเถานังชุดใหม่นะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ แทน ชาวหล่มสักนะครับ กับกรรมการเถานังชุดเก่าที่ได้ ลงแรงลงใจทำกิจกรรมขึ้นมาได้อย่างไม่มีทิฏฐินะฮะน่าชื่นชมนะครับ เราก็ในฐานะที่เป็นเถานังชุดใหม่เราก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับ ท่านใดที่จะมีอะไรให้พวกเราได้รับใช้ก็ยินดีที่จะ รับสนองนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับเถานังชุดใหม่ทุกท่านที่มีโอกาสได้มารับใช้ บุงเถากงมากครับ สวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณครับ แล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ ยังไงก็เถานังปีปีใหม่เนี่ยก็นัดพูดคุยกันเพื่อที่จะวันนี้ดีไหมครับ เพื่อจะหาประธานและรอง แล้วก็หาเลขา เพราะว่ามันจะได้จัดเป็นรูปกลุ่มก้อน แล้วก็นัดเพื่อพบปะพูดคุยกันได้ เป็นเป็นรูปธรรมเป็นอะไรต่างๆที่ชัดเจนขึ้น ก็กราบขอบพระคุณครับขอบขอบขอบคุณท่านนายอำเภอและคุณนายครับ คุณนายนกครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว แอมแอมมารับหน่อยแอม ลองรับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ฝั่งนี้ก็ได้ครับฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ซอกระโดดเลยก็ได้ ไม่ไม่